สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันนางสาวแสงเดือนผ่องพุฒนะคะ เป็นบรรณารักษ์ปฏิบัติการอยู่ที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาค่ะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ในเรื่องของหนังสือที่มีคุณค่า หนังสือที่มีคุณค่าเนี่ย มันสามารถที่จะแบ่งออกเป็นหนังสือที่มีคุณค่าทางจิตใจ หรือหนังสือที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ หรือว่าศิลปวัฒนธรรมนะคะ หนังสือที่คุณเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะคะ เป็นหนังสือกลุ่มที่มีคุณค่า ทางด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม แต่ก็อาจจะเป็นหนังสือที่มีคุณค่าทางจิตใจของผู้ที่เป็นเจ้าของก็ได้นะคะ หนังสือเหล่านี้ ที่บอกว่าเป็นหนังสือที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์แล้วก็ศิลปวัฒนธรรม เพราะว่าหนังสือเหล่านี้นะคะ จากที่เปิดดูตอนที่ที่พบหนังสือเหล่านี้นะคะ คือตั้งแต่เป็นหนังสือที่พิมพ์ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าในช่วงปลายปลายนะคะ ซึ่งหนังสือเหล่านี้ มีทั้ง หนังสือในสมัยรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก รัชกาลที่เจ็ดนะคะ แล้วก็หนังสือในยุคปัจจุบันก็มีนะคะ แต่ หนังสือเหล่านี้ เป็นหนังสือที่ผลิต มานานแล้ว แล้วก็ความที่ผลิตมานานทำให้หนังสือเนี่ย มันไม่มีการผลิตซ้ำแล้วนะคะ มันก็ด้วยความที่หนังสือไม่มีการผลิตซ้ำแล้วทำให้หนังสือเหล่านี้ทรงคุณค่าในตัวของมันเอง ตัวตัวหนังสือเองนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไป หามาจากที่ไหนได้อีกแล้ว หนังสือเหล่านี้นะคะ ปกติเนี่ยถ้าเป็น หน่วยงานทั่วไปอ่ะเขาก็จะเก็บรักษาไว้อย่างดี เพราะว่าถือว่าเราไม่สามารถที่จะผลิตซ้ำได้อีกแล้วนะคะ แล้วก็การที่จะเป็นเป็นไฟล์ดิจิตอลก็ตาม ก็ถือว่า หนังสือตัวหนังสือตัวเล่มอ่ะก็ยังมีคุณค่าอยู่ เพราะฉะนั้นหนังสือเหล่านี้ก็จะเป็น หนังสือที่มีคุณค่าเป็นความทรงจำของ ของผู้เป็นเจ้าของด้วย เป็นความทรงจำของประเทศชาติ แล้วก็ มวลมนุษยชาตินะคะ ทีนี้หนังสือเหล่านี้นะคะ อย่างที่บอกก็คือเป็นหนังสือประมาณปลายรัชกาลที่ห้า ซึ่ง ในช่วงนั้นแม้ว่าเราจะนำกระดาษฝรั่งมาใช้แล้วคือในในในประเทศไทยเนี่ยเราแบ่งกระดาษออกเป็นสองกลุ่มนะคะกลุ่มหนึ่งนะคะเราเรียกกันว่ากระดาษกระดาษที่ผลิตในประเทศไทยหรือกระดาษไทยนะคะก็ได้แก่พวก กระดาษสา กระดาษคอยอะไรพวกนี้นะคะก็ถือว่าเป็นกระดาษไทยซึ่งกระดาษไทยเนี่ยก็จะใช้ ใน ภายในประเทศไทยแล้วก็เราก็ผลิตกันเองนะคะ แล้วก็เราจะเห็นได้ว่ากระดาษไทยเนี่ยเราใช้ ในการเขียนพวกคัมภีร์หรือว่าเป็นหนังสือราชการเก่าๆส่วนกระดาษฝรั่งเนี่ยมามีช่วงประมาณ ปลายรัชกาลที่สี่ช่วงที่หมอบัตรเล ตั้งโรงพิมพ์นะคะซึ่ง ออพอในช่วงตอนหลังมาเนี่ยกระดาษฝรั่งก็เริ่มเข้ามามีบทบาทแทนกระดาษไทย นะคะเพราะว่ามันสามารถที่จะหาซื้อง่ายได้กว่า ถึงแม้ว่าจะมีราคาค่อนข้างสูงแต่ก็ยังยังใช้งานได้ง่ายกว่ากระดาษไทยแล้วก็เขียนได้ลื่นกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นที่นิยมขึ้นมาซึ่งกระดาษฝรั่งเหล่านี้ จากเอกสาร ในเอกสารนะคะเอกสารที่เราอยู่กองอยู่ข้างหน้าเนี่ยหนังสือที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเราพบว่าเป็น หนังสือที่ผลิตโดยกระดาษฝรั่งแล้วก็ ใช้ระบบวิธีการพิมพ์นะคะซึ่ง ก็ง่ายสำหรับเราในการที่จะ ดูแลรักษานะคะเพราะว่ามันไม่เกิด การเสื่อมสภาพด้วยวิธีการอื่นนะคะทีนี้ ในส่วนของ หนังสือเหล่านี้นะคะ มันก็อาจจะบอกได้ว่ามันมีคุณค่าสำหรับเจ้าของเนื่องจากว่ามัน ความที่หนังสือมันอายุมันนานเก่านะคะผู้เป็นเจ้าของก็อยากจะเก็บรักษาไว้นะคะ ก็ น่าจะมีประมาณนี้สำหรับคุณค่าของหนังสือ สำหรับ ช่วงต่อไปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงกลุ่มหนังสือเหล่านี้กันว่าทำไมเราถึงต้อง มีการอนุรักษ์อย่างที่ได้กล่าวไว้ว่าคือหนังสือเหล่านี้ผลิตตั้งแต่ปลายสมัยรัชกาลที่ห้าสภาพที่เรา รับมอบมานะคะเพื่อมาดำเนินการเนี่ยเราพบว่าหนังสือเนี่ยถูกเปียกน้ำนะคะพอหนังสือถูกเปียกน้ำเนี่ยก็ทำให้หนังสือเนี่ย หรือกระดาษที่พิมพ์หนังสือเนี่ยมีความชื้นนั้น สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการก็คือว่าทำอย่างไรที่จะดูดความชื้นออกจากตัวหนังสือเหล่านี้ตัวกระดาษเหล่านี้นะคะทีนี้ก่อนที่เราจะไปดำเนินการเรื่องของ การดูดความชื้นออกเนี่ยเรามารู้จักอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการดำเนินการกันนะคะประกอบไปด้วยอันแรกนะคะก็คือหนึ่งซิลิก้าเจลนะคะซิลิก้าเจลเนี่ย ก็ปกติอะถ้าอยู่ใน พื้นพื้นที่ที่แห้งหรืออยู่ในถุงเนี่ยมันก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะแต่ถ้าเมื่อซิลิก้าเจล โดนความชื้นไปแล้ว มันก็แล้วแต่มันก็อาจจะเป็นสี สีสีขาวๆแบบนี้นะคะหรือสีชมพูหวานแหวว แบบนี้นะคะขึ้นอยู่กับชนิดของซิลิก้าเจลที่เรามีอยู่นะคะอันนี้จากซิลิถัดจากซิลิก้าเจล เราก็จะต้องมีกระดาษสา กระดาษสาก็จะมีสองแบบนะคะอันนี้เป็นกระดาษสา ไทยนะคะอันนี้ผลิตมาจาก รู้สึกรู้สึกจะสุโขทัยนะคะกระดาษสาไทยซึ่งกระดาษสาที่เราใช้เนี่ย ก็เป็นกระดาษสาที่มีคุณภาพ ระดับเกรด อนุรักษ์นะคะก็คือไม่มีความเป็นกรดเป็นด่างนะคะอยู่ใน เป็นกระดาษที่มีคุณภาพค่อนข้างกลางๆนะคะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น ถุงซิปค่ะ เราจะต้องมีถุงซิปไว้สำหรับ ใช้ เก็บ กระดาษแล้วก็ซิลิก้าเจลไว้ด้วยกันนะคะแล้วถัดไปอันนึงก็คือเชือกนะคะ ถ้ามีเชือกแบนแบบนี้ก็ได้หรือเชือกกลมก็ได้นะคะ เราเอาไว้ใช้สำหรับ ผูกมัดเอกสารไม่ให้หลุดออกจากกัน แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นภาชนะเอาไว้ใส่ซิลิก้าเจลเพราะว่าเราพบว่าถ้าเราใส่ซิลิก้าเจลในถุงเนี่ยมันจะไม่ค่อยดูดความชื้นแต่ถ้าเผื่อเราเกลี่ยเอาออกมาใส่ในภาชนะที่มันกว้างขึ้น มันก็มีหน้าผิวหน้าผิวสัมผัสที่รับ ความชื้นได้เยอะขึ้นก็จะดูดความชื้นได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นพวกดินสอปากกา คัตเตอร์นะคะไว้สำหรับเตรียมงานนะคะ ส่วน สำหรับขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยกระดาษสาที่เรามีอยู่เนื่องจากกระดาษสาไซส์ใหญ่นะคะเราก็จะตัดกระดาษสาให้ไซส์เล็กลงนะคะก็ให้ใหญ่กว่า ขนาดของหนังสือที่ประสบปัญหานะคะอย่างเช่น อันนี้เราก็พับ พับสี่ พับหกไอ้พับแปดนะคะเราก็จะได้เราก็จะได้กระดาษประมาณไซส์ประมาณนี้นะคะซึ่งมันจะใหญ่กว่าตัวหนังสือที่เราเอ่อ ที่เราประสบปัญหาอยู่นะคะ เราก็จะได้ไซส์ประมาณนี้นะคะทีนี้พอเราได้เราพอเราตัดกระดาษแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็เอากระดาษเอากระดาษที่เราตัดเนี่ยนะคะมาวางประกบ นะคะคำว่าประกบเอ่อประกบก็คือวางทับทั้งด้านหน้า และด้านในของหนังสือนะคะ อย่างหนังสือหนังสือเล่มนี้เอ่อเนื่องจากสภาพเนี่ย ค่อนข้าง เสียหายค่อนข้างเยอะคือขอบด้านข้างที่เคยเป็นขอบใส่กาวหรือว่าขอบที่เดิม ใช้ร้อยเชือกนะคะเย็บกี่ไว้เนี่ยมันชำรุดเสียหายหมดเราก็เลยต้องถอดหนังสือออกมาเป็นส่วนๆนะคะแล้วก็เอากระดาษสาที่เราตัดไว้เนี่ยค่ะมาประกบที่ในกระดาษเนี่ยทุกแผ่นเนื่องจากว่า หนังสือค่อนข้าง เปียกน้ำเยอะที่สุดนะคะสำหรับจุดนี้เราก็ใส่ ทำทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านในทุกหน้าเลยค่ะสอดหน้าหลังหน้าหลังอย่างเงี้ยไปจนกว่าจะ ครบทุกหน้านะคะ เพราะมันก็ทำไมถึงเราต้องประกบอย่างนี้ถ้าหนังสือมันเปียกมากเนี้ยมันก็จะช่วยกระดาษที่เราสอดเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยดูดความชื้นออกจากตัว กระดาษที่เรา ต้องการเก็บไว้นะคะทีนี้เราก็ทำสมมุติว่าเราทำครบหมดแล้วเนี่ยนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะเสร็จก็พยายามเรียงให้เสมอกันแล้วก็ห่อด้วยกระดาษไว้นะคะ ห่อด้วยกระดาษสาญี่ปุ่นนะคะอันนี้เป็นกระดาษสาญี่ปุ่น ห่อไว้ เพื่อที่ว่าเอกสารเนี่ย จะได้ไม่ออกจากกันแล้วก็ ช่วย ในเรื่องของการดูดความชื้นออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเชือกมัดไว้นะคะ ถ้าเป็นหนังสือที่มันมีขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ มัดไว้ด้านบนกับด้านล่างนะคะเพื่อที่ได้เพื่อที่จะได้ช่วยประคองหนังสือไว้ไม่ให้ชำรุดเสียหายไปมากกว่านี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ การห่อเนี่ยก็ช่วยประคับประคองแล้วก็รักษาสภาพของหนังสือเสร็จแล้วเราก็เอาถุง ถุงซิปนะคะที่เรามีที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะใส่หนังสือเอ่อหนังสือที่เราเตรียมเนี่ยนะคะที่เราใส่ กระดาษสาประกบหน้าหลังแล้วก็ ค่อยๆใส่ ใน ถุงซิปเสร็จแล้วเราก็ เอาซิลิก้าเจลที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะคะ ที่ยังเป็นสีน้ำเงินเนี่ย ใส่เข้าไปใน ถุงซิปเลยค่ะ แล้วก็ปิดปากให้แน่นนะคะ แค่นี้ก็ เอ่อเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนแรกนะคะหลังจากนี้นะคะถ้าหนังสือมาเปียกเสียหายมากประมาณสักหนึ่งถึงสองชั่วโมงให้คุณเดินกลับมาดูใหม่ว่า ซิลิก้าเจลที่เราใส่ไว้เนี่ยมันดูดความชื้นออกไปหรือยัง เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าซิลิก้าเจลดูดความชื้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีประมาณนี้แต่ก็คือขึ้นอยู่กับว่าซิลิก้าเจลของคุณเนี่ยจะเป็นชนิดไหนชนิดที่เปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือชนิดที่เปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ ถ้า เอ่อพอกลับมาดูแล้วพบว่าซิลิก้าเจลกลายเป็นสีนี้ ก็เปลี่ยนเอาซิลิก้าเจลเอ่อ ชุดใหม่มาใส่แทนหรือจะเอาชุดที่ เอ่อเปลี่ยนสีเนี่ยเข้าไมโครเวฟสักสองนาที มันก็จะร้อนพอสมควรแล้วก็พอให้มันคลายร้อนแล้วก็เอากลับมาเปลี่ยนใส่ในนี้อีกรอบหนึ่งนะคะก็จะทำให้ ซิลิก้าเจลทำหน้าที่ในการดูดความชื้นออก รุ่งขึ้นอีกวันนึงเนี่ย เราก็กลับมาดูอีกว่าซิลิก้าเจลที่เราใส่ไว้อะเอ่อมันดูดความชื้นไปอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้ามันดูดความชื้น เอ่อ ไปอีกเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนซิลิก้าเจลชุดใหม่เข้ามาแทนนะคะทีนี้หนังสือที่เปียกเนี่ยเราต้องรีบดำเนินการนะคะเพราะว่าเอ่อถ้า ในวันถึงสองวันแรกถ้าเราไม่ในวันแรกอ่ะถ้าเราเจอปัญหาเนี่ยปุ๊บเราต้องรีบทำเลยเพราะมิฉะนั้นวันที่สองน้องลาจะมาหาค่ะ คือ หนังสือมันก็เป็นเซลลูโลสอย่างหนึ่งเป็นกระดาษเป็นสิ่งที่มีชีวิตเป็นเรียกอะไรเป็น เอ่อ เป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติซึ่งพอเปียกน้ำแล้วอ่ะมันก็จะเกิดปฏิกิริยาทำให้เกิดเชื้อราได้นะคะเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าทางที่ดีที่สุดเมื่อเจอหนังสือที่ เอ่อ เปียกน้ำก็ต้องรีบทำให้แห้งที่สุดด้วยวิธีการต่างๆแต่ สิ่งที่เรามาสาธิตวันนี้คือเป็นการเอ่อ ดึงความชื้นเพื่อที่จะใช้กับหนังสือที่มีคุณค่าแล้วก็หนังสือที่เราต้องการอนุรักษ์เก็บไว้นะคะเพราะว่าส่วนถ้ากรณีที่เป็นหนังสือธรรมดาเราอาจจะใช้กระดาษทิชชู่ ช่วยซับความชื้นออกไปในเบื้องต้นหนังสือได้มันก็จะช่วย ดึงความชื้นออกไปได้อย่างรวดเร็วก่อนนะคะ ก็หวังว่า คลิปที่เราทำในวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ ผู้ชมทุกท่านนะคะก็ถ้าหากมีข้อสงสัยหรือต้องการคำแนะนำนะคะก็ติดต่อได้ที่ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะสำนักวิชาการนะคะ ขอบคุณค่ะ